ติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับอยู่ที่อำเภอปะคำนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเด้อ แถวแถวเตียดชายแดนใด โนนสุวรรณนะครับตัวนี้ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ กำลังนะครับติดไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งครับตอนนี้ไฟดับอยู่นะครับเด้อ ไฟดับอันนี้เป็นแบบแยกระบบนะครับ อยู่อำเภอปะคำนะครับเด้อห่างจากตัวอำเภอประมาณสิบกิโลนะครับ นี่ครับ รอไฟมานะครับไฟมันดับนะครับพี่น้องเด้อนะครับ เรากำลัง เชื่อมเหล็กอยู่นะครับไฟมันไอ้ละลายนะครับ ปลั๊กมันละลายก็เลยต้องรอจักหน่อยนะครับเด้ออันนี้ก่อนติดตั้งนะพี่น้องนะเพราะท่านได้แล้วดีนะครับที่ยกให้เบิ่งกระบอกใหม่ control ใหม่นะครับ ตัวนี้ เหลืออีกน้อยหนึ่งนะพี่น้องนะเหลือแต่ นะครับประกอบนะครับก็เรียบร้อยนะครับระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับสิบซับเรียบร้อยแล้วครับกับติดสติกเกอร์นะครับเด้อ นี่ครับเป็น เอ็ม ยู นะครับสี่เก้าศูนย์สองนะครับคูบูตานะครับรุ่นรถรุ่นใหม่นะครับเด้อ นี่ครับ มันคือจังมันสีซ้ำๆกับคูบูตาหาทิบแรงแหละแต่ว่ามันสิพวกโครงสร้างหรือว่าพวกนะครับ นั่นแหละต่างๆมันสิใหญ่กว่าคูบูตาหาสิบแรงอยู่ครับ เติบหนึ่งอยู่นะครับเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อตัวนี้ ครับ ใกล้ที่เสร็จเป็นเหล็กล้างน้ำนะครับเด้อ อัดหัวจระเบียหัวแปดหัวเลยนะครับแต่งให้ไหมเบิดทุกอย่างนะครับกระบอกใหญ่นะครับ แล้วก็ที่ขึ้นไปพ้อกันอยู่ที่พูดละครับเพชรบูรณ์นะครับผม แถวแถวชนแดนกับหนองไผ่แล้วก็ที่ไปเนินมะปรางต่อเลยนะครับ เอาไปหาคันเลยนะครับเด้อ แล้วก็ที่มาเก็บงานเลาะๆบ้านจัก สามสี่คันแล้วก็ที่ลุยกบินบุรีทั้งเดือนเลยนะครับผม แล้วก็ ก็เลียบ่ทันได้บ่ทันได้เต็มเดือนมาเลยพี่น้องออเดอร์เฮาเฮาก็เร่งงานให้ให้มันได้มากที่สุดนะครับเฮาจะเอา นะครับงาน อาจจะเอาเป็นงานเดือนหน้ามาลงมาอีกจากคันสองคันของเดือนนี้นะครับ เบิ่งก่อนนะครับแต่ว่าก็ได้เร็วทุกคนนะพี่น้องเด้อเพราะผมก็เน้น ความเร็วหรอความมาตรฐานใน เอฟ ซี เฮาอยู่นะครับเด้อตัวนี้คือเก่าบ่บังตาเด้อครับเด้อตัวนี้ครับ หลังคาล็อกไว้ให้เรียบร้อยบ่มีสั่นแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยแต่มาติดตามเบิ่งบัดมันแล้วนะครับเด้อผมกะนะครับเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็บ่ทันได้ เรียบร้อยดีปานใดนะครับพี่น้องสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ติดเรียบร้อยนะครับสตาร์ทได้ต่อเอ้ย เป็น เอ็ม ยู สวยงามมากนะครับคันนี้นะครับ ยกขึ้นเลย น้ำมันต่อน้ำมัน นะครับ สวยงามมากนะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยว ว่าหันนะครับโอลิงมันหลุดนะครับเดี๋ยวทดลอง โอเคนะครับใบดันผ่านทุกอย่างผ่านนะครับ เป็น เอ็ม ยู สี่เก้านะครับเด้อ ติดอยู่ปากคำนะครับบ้านหยังเฮ้ยบ้านหยังก็บ้านนี่ บ้านหยังก็ บ้านปื้ม บ้านปื้มนะครับเด้อ นะครับลุงลุงชิ้นขยับรถก็ได้เออละบิดดากรถกัน ยกขึ้นเด้อต่อ กระบอกใหม่ control ใหม่เหล็กรางน้ำนะครับผม สวยงาม ยกอีก อีกสายไฟบ่ฮอดดอก อีก โอเคนะครับผมซ้ำนี่ก็เลยรถแล้วนะครับ แค่นี้ก็เลยรถหกล้อเขาสบายสบายแล้วนะครับผม สามารถยืดออกยืดไอ้หุบเข่าได้นะครับได้ตัวนี้ และเป็นรุ่นไม้รุ่นหกหูเฮานะครับ นี่แหละ เกาะแบบง่ายๆนะครับต่ำๆเลยนะครับ เนี่ยลูกค้าปรับระดับตามใจชอบได้เลยนะครับ กระบอกเดียวกระบอกใหญ่นะครับ นะครับแยก control แยกระบบไม้เบิดนะครับ มาติดตั้งฮอดหน้าบ้านให้เลยนะครับตัวนี้ ว่าหันทั้งไฟดับทั้งน้ำมันนั่นโอลิงรุดนะครับว่าหันนี่ เปลี่ยนไม้นะเอ้ยใส่ไม้แล้วนะครับเปลี่ยนลูกไม้เลย โอลิงมันเปลี่ยนนะครับเนี่ย ใบดันป่ะนี่จ๊ะ ใบดันนี่ไสโยกขึ้นโยกลงให้พี่น้องเขาเบิ่งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นิ่มบ่นิ่มบ่ นิ่มมากนะครับโอเค ยกไว้ยกไว้ แยก control แยกระบบไม้เบิดนะครับตัวนี้ หัวจระบีแปดนะครับยกได้เลยหกล้อนะครับหกล้อก็สิสูงประมาณนี้เลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ หกล้อเฮาประมาณนี้แหละ หกล้อนะครับหรือว่าต่ำกว่านี้พร้อมนะครับแต่ว่าเฮาจะยกขึ้นไปอีกจักน้อยนะครับ นี่นะครับ เลยเกียบถึงสายไฟเลยนะครับ นี่ระดับหกล้อนะครับ หกล้อผมจะวัดให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ หกล้อประมาณนี้เด้อครับเด้อหกล้อเฮา หกล้อสูงๆนะครับประมาณนี้แหละ แต่ว่าเฮาจะยกขึ้นไปอีกประมาณเมตรถึงสองเมตรนะครับ เพื่อทิ้งพานะครับ นี่ครับ เกียบจูสายไฟเส้นนั้นเลยนะครับ ถ้าผมยืดออกไปอีกถึงสายไฟนะครับเด้อนั่น นี่แหละสูงเติบนะครับ ไม่แม่นธรรมดาเลยครับเด้อสูง นี่ แล้วก็วางวางเกียบถึงดินนะครับ เห็นไหมครับกอได้สบายเลยนะครับพี่น้อง หากคอรับรถเสริมเหล็กเป็นเหล็กล้างน้ำนะครับเด้อ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นละ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับพิษณุโลกกันต่อเลยนะครับบ้านนี่พี่น้องแต่ว่านะครับเพิ่นเพิ่นถอนมันพอดีนะครับก็เลยนะครับเราจะมาลองเบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ พอดีรถ เพิ่นถอนมันพอดีนะครับ โอ้มันดินเพิ่นดีดีนะครับข้างๆเป็นสวนทุเรียนนะครับแถวๆ อำเภอปะคำนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ปื๊ดเบิ่งทุเรียนกับบัก กับบักมี่พี่น้อง มีแต่พุ่นนะเพิ่นปื๊ดปลูก ถึงสวนทุเรียน งามแฮง ดินเพิ่นดีนะครับแถวปะคำนะครับเด้อส่วนมากเป็นสายน้ำหยดนะครับที่เพิ่นใส่กัน นี่แหละ เอาใส่เยอะๆเลย เอ็ม ยู เอ็ม ยู อันนี้เพิ่นใส่เข่งนะครับแบกขึ้นรถหกล้อแต่ว่าเขามีนะครับ เครื่องมืออเนกประสงค์นะครับ
เดี๋ยวรอผมดูก็ได้เดี๋ยวผมก็ได้ให้แล่นแล่นโค้งไปพุ่นลงมานี่วะแล้วได้ถอยหลังไปหันจะแล่นขึ้นนั่นไง
โอ้ยมันเข้าทางเลย เข้าทางแท้นี่ไหมมันมาเป็นหยังกันที่นี่ มันติดแข็งเนาะ แรงทั้งนี้ เอาสองผืนลูกเย็น
ยกแตกยกไปสองผืนพี่จับจับ
ดึงดึงเลย
ยกยกยกพี่ยก
หัวหัวกลางหัวหูกลางหูกลางเออละ
กลาง เดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งก่อน